สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนาชิว Channel นะครับผม
ว้าว
อ่า วันนี้ผมมาอะไรนะบัก อ๋อน้ำเรือ วันนี้ผมจะมาหาปลาครับ อันนี้เราจะมาดูว่ามีปลาอะไรบ้างวันนี้เราจะมายกกระบอกกันนะครับวันนี้ดูท่าทางน้ำจะขึ้นครับเนี่ยเราดูจาก สาหร่ายนะครับสาหร่ายหรือว่าบ้านผมเรียกสายนะครับบางคนอาจจะว่าสายเฮ้ยมาไม่สายนะตอนนี้แต่มันสายครับ นี่นะฮะลงไปแล้วนะครับ เรามาดูว่า นี่นะฮะเซียนนะคนนี้ก็บอกว่าเซียนจับปลาดุกไอเซียนยกกระชังนี่คือสุดยอดแล้วคนนี้ก็หาปลาในทะเลครับ
นี่นะครับนี่นะครับ เรามาเรียกกันนะครับว่ามันจะออกหัวออกกอย นี่คือการหยอกแป๊บนะครับ อ่า ออกมาแล้วครับผมได้มาแล้วครับ
ตัดเลยไม่มี
นี่นะครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุ้นนะครับโอ้
ยังเริ่มมาหน่อย นี่คือปลามีลังนะครับผม
ได้แล้วนะครับ ปลามีลัง
บางคนอาจจะเรียกว่าปลาดุกทะเลแต่จริงๆมันคือปลามีลัง
นี่นะครับนี่คือการวิธีการหานะครับ พอบางครั้งบางคราวเราก็หาเราก็จำไม่ได้ว่ามันตั้งตรงไหน นี่นะครับเราจะใช้อันดับแรกคือจะมีคนจะมีหัวกับท้าย คนคนคนท้ายนี่คนนี้จะใช้ก่อนครับผม อ่าคนเสื้อเขียวนี่คือคนที่อยู่ท้ายครับผมจะใช้ก่อน
ไม่ไม่มีนะ
พอใช้เข้าไปในแป๊บปุ๊บ
ตัวเอียดนังด้วย ต้องตัว กี่ตัวบ้าง
คนท้ายอ่าคนอีกคนนี่ก็คือจะเป็นคนยก ยกเพื่อให้มันจะไหลลงมาใน ในนี้นะครับ
ปลาโชคดีใช่ไหม
เพื่อจะเข้าเข้าเข้าในถุง นี่นะครับได้มาเมื่อกี้ครับผมว้า ได้กันครับได้ปลาโชคดีกันครับผม นี่นะครับ
เดี๋ยวนะ
แต่เมื่อกี้ผมอธิบายนะครับคือคนคนใส่เสื้อเขียวนี่ก็คือจะลงไปก่อนนะครับเพื่อจะใส่ถุง ถุงดักปลาถุงเทปปลาครับผม
ว่าจะได้ทุกก่อนแต่ไม่ได้ทุกก็คือ
ค่ะ
หลอก
นี่นะครับอันดับที่สองก็คือจะมีคนเสื้อสีฟ้าขึ้นนะครับดำลงไปเพื่อจะไปเอา แป๊บ นะครับนี่ได้มาแล้วครับผม แล้วก็จะยกให้สูงเพื่อจะบนน้ำเนื้อน้ำ
ไอ้นี่เอาลงสักนิดหนึ่งนะพี่ ไม่จูบปลาเลย
บาจูบา
ระวังนิดเตะ
บาจูบา
เตะเตะไปก่อนก็ได้
เตะดี
เตะก่อนก็ได้
เอาตัวลงเลย
โจ้โจ้
ฮะ
ของก่อน เห็นไหมเห็นไหม
นี่นะครับมีโดรนมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายถ่ายถ่ายดูครับผมลุ้นอันนี้ก่อนลุ้นลุ้นลุ้นครับผมลุ้นครับผม อืมออกมาแล้วครับผม
โดนบังเลยด้วย โดนนี่สั่งมาจากเมืองนอกครับผม
นอกไหนฮะ
อ่านอกเขตเทศบาลครับ
เดี๋ยวกาซ้ายให้ทักมือ
นี่นะครับ มันจะมีแมงเหาน้ำครับแมงเหาน้ำ
ไม่ใช่ว่าดูนี้มันเล่นได้กันนะ
เสียงมันยังไงครับผม
เสียงมันฮู้ฮู้ไม่ใช่ครับ ไอตัวนี้นะคือเวลาเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะครบไอตัวนี้นี่เห็นไหมครับนี่เหาน้ำนี่ครับเรียกเหาน้ำครับ ไอตัวนี้ถ้าคน เนี่ยเจอเราเจอปุ๊บเราต้องหักหัวมันแล้วก็กินครับ
ได้มาเร็ว
วันพฤหัสบดีสีส้ม
เอ็นไหนปะเอ็นไหนก็ว่าต้องบอกว่า บางกอก ร่างกันบานระวัง
อ้าว
อุ้ยได้อยู่ นี่บางตั้งเอง
ที่เหมือนกับปลาหัวอ่อนหรือปลากังโคครับผมนี่ครับผม
แต่มันไม่ใช่ปลากังฟูมันคือปลากด
กาบคือปลาโกระเป็นลิงครับผมไม่ใช่ครับผมโอ้
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
โอ้
มันจะอยู่ในตระกูลเดียวกับปลาบึก คือมันจะมัน
ปลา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 บึกนี่คือปลาที่ว่าร่างกายแข็งแรงใช่ไหมครับผม
ครับเกิดแต่ว่าคือปลาบึกบึน
ไม่ใจเลยยังรอ ไม่ได้นะครับ
เร็วเลยข้างบน
ทำเปื่อนนี้ม่อนได้เลย
จับกันไม่นั่งจับเลยนะ
จับปลาโกง
เรียบร้อยครับผม ได้กี่ตัวครับฟังครับ
ในประมาณห้าสิบว่า
อาที่ว่าตัวเห็นเมื่อกี้นะครับนับวนๆไปไล่ๆรอบนะครับถึงจะได้ห้าสิบตัว รู้สึกกี่มา รู้สึกกี่มา เออจะนั่งนั่งได้นี่ไม่ถึงสิบตัวนี่นับนับ
รุดไม่เหลือเลย
ไอ้นี่ห้าสิบตัวเลยกี่มาตัวนี่
นี่ก็วนแต่ก็วนไปวนมา
ก็ไปได้สิบตัว อ๋อนับวนๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาไปทำปลามีลังเนี่ยมันจะเอาไปพัดเพชร แกงคั่ว
บนใบส้ม
ใบคั่วใบส้มเอาปนีเลยครับถึงก็พัดเพชรเนี่ยโอ้โห
อ้าวแล้วก็ไปต้มไปได้ปลาทำไม
ปิว
เอา คั่วปลามีลังบนใบส้ม
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่คั่วใบส้มบนปลามีลังนะครับถ้าปนันปลาตัวเดียวถึงใบส้มทั้งโค้งหนึ่ง
อ่าเหมือนกับกับใบกับผักบุ้งใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนาชิว Channel ด้วยนะครับ
ก็ว่าอย่าลืมรับตะไคร้
อ๋อ Subscribe Subscribe ป่ะ
ถ้าชอบถ้าถ้าชอบคลิปนี้อยากให้หาปลายังไงบอกมาใต้คอมเมนต์ครับผม สำหรับวันนี้
มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่า
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ <laughs>